ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ
สนับสนุนโดยใหม่ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำสูตรเข้มข้นเปาวินวอชลิควิด
ฝันว่าจะได้พักสักอาทิตย์ นี่ยังไม่ถึงห้าวันเลย เรียกตัวกลับมาซะละ
ห้าวันเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะเว้ยปกติเนี่ยแค่สามวันเนี่ยก็เก๋แล้ว
นี่แม่จะพาไปรดน้ำมนต์ยังไม่ได้ไปเลย แต่นี่ดีนะ
พ่อไปขอตะกรุดพระมาให้นี่
ตะกรุดพระวัดไหนอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ พอดีว่าพ่อผมอะครับ ไปขอพระที่วัดมา นี่ท่านบอกว่า มีดก็แทงไม่เข้า ปืนนี่ก็ยิงไม่ออกเลยนะพี่
ปืนใครยิงไม่ออกวะ ปืนมึงหรือเปล่าวะไอชิด
จะปืนกูได้ไงวะมึงมันก็ต้องปืนคนที่ยิงกูดิวะ
แต่ถ้าผ่านเครื่องตรวจจับโลหะเนี่ย ตะกรุดของแกเนี่ยจะร้องเตือนหรือเปล่าวะฮะ
ไม่รู้พี่
สงสัยหลวงพ่อคงจะยังไม่รู้จักเครื่องตรวจจับโลหะ นิมนต์ไว้บนหิ้งดีกว่ามั้ง
โถนี่นี่นี่อย่าพูดช่วยไปนะไม่แน่นะหลวงพ่อจะไฮเทคสร้างตะกรุดรุ่นผ่านเครื่องตรวจจับก็ได้นะเว้ย เออ <laughs> นี่พูดได้หาว่าคุยนะพ่อฉันเคยแขวนตะกรุดรุ่นเนี้ยออกรบมาแล้ว ข้าศึกยิงปืนมาปั้งปั้งปั้งนี่หน้าอกไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ทำไมหนังเหนียวจังอาจารย์
เหนียวบ้าอะไรตุงอยู่นี่ <laughs> หมอช่วยกันแงะลูกปืนออกหาย <laughs> ล้อเล่นนี่โจ๊กนี่โจ๊ก
เดี๋ยวจ้า
อะไร
หน้าจ่าไปโดนอะไรมา
อ๋อ
จ่าลองถอดแว่นดูดิ
สงสัยจะโดนแม่ค้าส้มตำเคว้งสากใส่ว่ะ
แหมอามในพงอามพงอามแล้วนี่นี่นี่จะบอกให้นะหน้าเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าฉันเนี่ย ไปปฏิบัติภารกิจลับกับผู้พันมา
ภารกิจอะไรจ่า
เออก็ เออก็ภารกิจโรงเรียนอนุบาลน่ะ
โรงเรียนอนุบาล
<laughs> โดนเด็กต่อยมา <laughs> เด็กมันนักเลง
ควรแล้วจ้ะ
โอ้โหพูดมากพูดมากพูดมากเดี๋ยวลองตะกรุดไหมจะลองจะลองลองลองคุณไหมฮะลองเลย ไอ้ กูจับผิดด้าน
ต้องขอโทษด้วยนะ ที่ยกเลิกวันพักของคุณ
ไม่เป็นไรครับผู้การ ว่างเกินไปผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกัน
แล้วอย่างเงี้ย ผู้พันจะเอาเวลาที่ไหนไปหาเมียล่ะครับ
ผมยังไม่ได้แต่งงานครับ
ฮะยังเป็นโสดอยู่เหรอครับ
นี่ยังมีเพื่อนเขาอีกสองคนนะ ที่หวงความเป็นโสดเหมือนกันเลย
ผู้การทราบด้วยเหรอครับ
อ้าวไม่งั้นผมจะเป็นหัวหน้าของคุณได้ยังไง
พวกเราทั้งสามคนเป็นเพื่อนรักกันมากนะครับ แต่นิสัยใจคอของเราทั้งสามคนนี่ไม่เหมือนกันเลยครับ แต่ก็รักกันมาก
ระวังนะครับ ทำแต่งาน เดี๋ยวผู้พันจะมีลูกไม่ทันใช้นะครับ
มีผู้ชายบางคนนะ ทุ่มชีวิตให้กับงาน จนบางครั้งก็ลืมไปว่า ยังมีอีกส่วนหนึ่งของชีวิต ที่ต้องมีใครสักคนหนึ่ง
ผู้พันอาจจะรักความเป็นอิสระอยู่ก็ได้นะครับ
ผมก็เคยมีความคิดนะครับ ที่ยังไม่อยากใช้ชีวิตกับใคร แต่ตอนนี้ความคิดนั้นได้เปลี่ยนไปแล้วครับ
พูดอย่างนี้แสดงว่า ผู้พันต้องเจอใครแล้วสินะ ขอบใจมากนะธง นั่งสิ อาการของวันชนะเป็นยังไงบ้าง
พ้นขีดอันตรายแล้วครับ อีกไม่นานก็คงจะฟื้นตัว ผมคิดว่าที่วันชนะถูกล่อไปให้โดนกับดักแบบนี้ น่าจะเป็นการแก้แค้นของพวกมันแน่ๆครับ
เรื่องนี้เดาไม่ยาก ที่ผมรีบให้คุณกลับมาเนี่ยนะ เพราะว่าผมต้องการให้คุณไปประสานกับผู้การเรือจักรี
ผู้การเรือจักรีเหรอครับ
ใช่ เรือหลวงจักรีเนี่ยจะออกลาดตระเวนตามภารกิจหลัก อีกในหนึ่งคือว่าส่งพวกคุณเนี่ยไปสำรวจเส้นทางที่เราคาดว่าน่าจะเป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธ
ครับผม
ถ้าคุณเจอพวกมันนะ จัดการมันได้เลย เรามีกองกำลังสนับสนุนอยู่ในเรือให้ละ
ครับผม
ค่ะหมอเจต
ช่อครับ ออกจากโรงพยาบาลหรือยังครับ
ใกล้แล้วค่ะ ทำไมเหรอคะ
ผมกำลังไปดูคุณย่าหน่อยนะจ๊ะ อยากให้ช่อกลับบ้านเร็วๆนะ จะได้มาทานข้าวพร้อมกัน
เอ่อ อย่าอย่าลำบากเลยค่ะ ตอนนี้คุณย่าก็ดีขึ้นแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับช่อ ผมเต็มใจนะ ผมอยากดูแลคุณย่าจริงๆเนี่ย ยังไงช่อรีบกลับมาบ้านนะ
คือ ไม่ต้องรอนะคะหมอเจต ช่อว่าจะแวะไปหาแม่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเจอกันครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ใจแม่อยู่ไหนอะ
พาคุณป้ามาทำกายภาพค่ะ อีกสักพักก็คงกลับ คุณหมอมีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีจ้ะขอบใจมากนะจ๊ะ
ค่ะ
ไปไหนดี
ไปร้านขนมร้านเดิมค่ะ พี่ธารว่าบุตรกินเยอะแล้วบุตรจะอ้วนขึ้นไหม
อ้วนดิ
ดีจังเลยนะคะ วันนี้คุณพ่อฝากซื้อของบุตรก็เลยได้กลับบ้านเช้า
เหรอ
อ้าว พี่ช่อคะ บุตรนึกว่าพี่ช่อกลับบ้านไปแล้วซะอีก
ยังจ้ะแล้วนี่จะกลับกันแล้วเหรอ
พอดีว่าบุตรจะไปซื้อของให้คุณพ่อค่ะ ก็เลยชวนพี่ธารเขาไปด้วย
คือจริงๆแล้วเขาอยากให้ผมพาไปทานเค้ก เพราะว่านานๆทีเนี่ยเราจะได้กลับบ้านกันช้าครับ เพราะเขาอ้างได้ไงว่าต้องไปซื้อของให้คุณพ่อ
พี่ช่อไปด้วยกันนะคะ บุตรรู้จักร้านเค้กร้านหนึ่งอร่อยมาก พี่ช่อจะได้ซื้อไปฝากคุณย่าด้วยยังไงล่ะคะ นะคะ
คุณย่าครับผมเอาผลไม้มาฝากด้วยนะครับ
ขอบใจมาเยี่ยมย่าเรียกอุตส่าห์ผลไม้มาให้อีก น่ารักจริงๆ
ถึงคุณย่าจะมีหลานสาวเป็นหมอเนี่ย แต่เขาก็งานยุ่งนะครับ ผมเลยบอกช่อว่าจะมาดูแลคุณย่าให้นะครับ
โอ้โห ย่าน่ะหายแล้วอุตส่าห์ขับรถมาไกลเลยนี่เดี๋ยวทานข้าวกับย่านะ
อืมหอมเชียว กำลังทานข้าวเหรอครับ
จานทำข้าวเองนะอร่อยด้วย
เออ แล้วไม่รอช่อกันเหรอครับ
อ๋อไม่รอหรอกย่านะทานข้าวตรงเวลาไม่งั้นนะท้องมันจะอืดนะทานข้าวกับย่านะ
ครับคุณย่า
รอเดี๋ยวนะย่าไปตักข้าวมาให้
ขอบคุณมากครับ
ตามสบาย
ครับ
เชิญนั่ง หน่วยข่าวกรองของเราเนี่ยได้รายงานมาว่า บริเวณนี้จะมีการลำเลียงอาวุธผ่านเข้ามาในน่านน้ำของเรา แต่คราวนี้ ทางผู้ใหญ่ต้องการให้พวกคุณ ไปตรวจดูทางเกาะด้านนี้ก่อน ภารกิจเนี่ย เป็นภารกิจที่ลับสุดยอด
จะเดินทางเมื่อไหร่ครับ
คืนนี้ พวกคุณพร้อมไหม
พร้อมครับ
อืม
เราจับความเคลื่อนไหว สัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ที่เกาะเป้าหมายบริเวณแห่งนี้
แต่ที่เกาะนี้เนี่ยเป็นเกาะส่วนตัวของนายหัวคนใหม่ ซึ่งไม่อนุญาตให้คนนอกเนี่ยใช้พื้นที่ มันเลยดูผิดปกติ
ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ